กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Facebook Fanpage Hisense VRF Thailand นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมวสินทร์ศรีวันเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิศวกรรมออกแบบของบริษัท hisense VRF ประเทศไทยนะครับ และในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็มีฟังก์ชันมานำเสนอ นั่นคือฟังก์ชันที่มีชื่อว่า 3D AirFlow 3D AirFlow เนี่ยคืออะไร 3D AirFlow เนี่ยคือฟังก์ชันที่สามารถกระจายลมเย็นเนี่ยได้ทั่วทุกมุมห้องนั่นเอง และฟังก์ชันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับ duct type ที่เป็นรุ่น AC และ DC Low Height ของบริษัท HisenseVRF ครับ และการที่ใช้ฟังก์ชันนี้ได้เนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์เสริม ที่จะต้องติดตั้งไปที่ duct type ของเราเนี่ยที่มีชื่ออุปกรณ์เสริมว่า 3D AirFlow Panel นั่นเอง และ 3D AirFlow Panel เนี่ยจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยไปดูเลยครับ ลักษณะการติดตั้งเนี่ยของ Panel เนี่ยจะยึดติดไปกับ บริเวณ outlet ของ duct type เลยนะครับผม เมื่ออุปกรณ์มีการทำงานนะครับ louver เนี่ยก็จะเปิดขึ้นมา โดย louver เนี่ยก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ โดยหลักการควบคุมเนี่ยก็จะมีการใช้มอเตอร์ 2 ตัวในอุปกรณ์นี้ในการควบคุมทิศทางของอากาศนั่นเอง นะครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับ grille แอร์ที่เป็นแบบปกติแล้วเนี่ย ซึ่ง grille แอร์ปกติเนี่ย บางครั้ง grille นั้นเนี่ยจะไม่สามารถปรับทิศทางได้ หรือ ถ้าปรับได้เนี่ยก็จะเป็นการปรับแบบใช้มือ โดยการปรับที่ตัว grille นั่นเองนะครับผม แต่ของ Hisense เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับที่หน้า grille โดยตรง เราสามารถใช้รีโมทในการปรับทิศทางของ louver ของ panel ตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเป็น accessory หนึ่งเนี่ยที่สะดวกสบายมากครับในการปรับทิศทางของอากาศ และก็สามารถยังกระจายอากาศเย็นเนี่ยได้ทั่วห้องอีกด้วย อย่างสุดท้ายนะครับไออุปกรณ์เสริมตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นอุปกรณ์เสริม ที่สามารถกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สุดแสนจะไฮเทคแล้วก็มีความสวยงามในห้องได้นะครับผม ซึ่งก็ขอสรุปนะครับ 3D AirFlow Panel ของ hisense VRF เนี่ย อย่างแรกคือหลักการควบคุมทิศทางของอากาศเนี่ยก็มันก็จะใช้มอเตอร์ 2 ตัวในการควบคุมทิศทางของ louver นะครับ เพื่อเป็นการควบคุมการไหลของอากาศนั่นเอง อย่างที่ 2 คืออุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับได้ด้วยรีโมท และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แบบมีความแบบไฮเทคแล้วก็เรียบหรูภายในตัวครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมวสินทร์ศรีวันก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ